ดูดวงชาวราศีเมน พ้นวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนเดี๋ยวรู้ว่าใครเป็นใคร ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดก่อนอื่นหมอซันขอแนะนำให้ท่านพบภัยลีพินาศศัตรูหมู่มารพังพินาศครับครับ พระผงเก่าวัดบวรนะครับผมศัตรูหมู่มารพังพินาศสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมและพบเหรียญ ปางสะดุ้งมารนะครับเขาเรียกว่าเหรียญปางปราบมารมารชอบมากระซิบข้างหูทำนู่นทำนี่ไม่เอานะผมพบเหรียญปางปราบมารไว้สองร้อยห้าสิบบาททักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้า ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งบ้านจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้กำลังจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ระบบศัตรูหมู่มารคอยกลั่นแกล้งให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีเดี๋ยวรู้ดีเพราะว่าดวงนี้กำลังจะเปิด ราชสีห์มานอนซบตักมีอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค นะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีจะพังพินาศ ดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรจิตใจห้าวหาญเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญได้วางแบบแผนมองการไกลถึงอนาคต ถึงขั้นไปแต่งงานเมืองนอกเมืองนานะผมซื้อบ้านหลังใหญ่คฤหาสน์สร้างบ้านให้พ่อแม่เป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี มีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างข้าพเจ้าไปทำอะไรให้คุณหรือยังไงนะผมถึงได้เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน มีดดาบปักตรงกลางใจให้ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างแต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงนี้ก็เป็นเศรษฐี ได้รับแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความประสมเร็จ เดอะมูนมนต์เสน่ห์จันมนจันทาจันซ้อนจันมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมท่านจะเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี รวยแสนล้านจักรวาลหมื่นแสนล้านจักรวาล ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายจะพังพินาศ ครับอิจฉาตาร้านมักนอนไม่หลับคนคิดดีนอนพับหลับป๋อยอร่อยไปเลย ครับในหัวคิดแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ นะผมในเท้าเหยียบเงินไว้ดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาเสียที่ไหน อัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นดวงชะตานี้ตกตำแหน่งม้าพยอง ให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดด ตกตำแหน่งชาลอตให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาเสียที่ไหน ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเพราะฉะนั้นดวงนี้พร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้แข่งแย่งชิงดีในเมื่อคนมันจะร่ำรวยนะผมใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ขอทำนายว่าชาวราศีมีนจะรวยเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะดวงชะตานี้มีความมุ่งมั่นนะผมอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้า เจริญรุ่งเรืองมีเงินมีทองแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาเสียที่ไหน เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเจอ partner ที่ดีเจอคนที่ใช่ พร้อมที่จะ fight พร้อมที่จะต่อสู้แข่งแย่งชิงดีศัตรูพังพินาศดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคอัศวินขี่ม้าถือดาบถึงเวลาต้องปะทะต้องกันแยกกันแกล้งนะครับแข่งแย่งชิงดีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา ครับการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดีดวงชะตานี้พลิกเปลี่ยนแปรผัน นะครับ The Devil ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายอย่าไปสนใจอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวและดวงชะตานี้จะเปิดท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้า หนึ่งคำถามสองร้อยบาทสี่คำถามแถมหนึ่งนะครับห้าคำถามแปดร้อยบาทนะครับทักไลน์มานะจ๊ะหมอซันส่งคลิปให้ นะผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาย้ำก่อนเป็นคลิปส่วนตัวนะครับท่านดูคนเดียวนะครับคลิปส่วนตัวนะครับนะบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดท่านมานะครับผมเดี๋ยวหมอซันส่งคลิปให้นะครับ นะครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนานะครับผมท้ายคลิปนะครับผมรับฟังต่อกันยาวๆนะครับผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นครับ
สำหรับชาวมีนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ หรือผู้ที่ทำอาชีพค้าขายเดือนนี้ถือว่ามีกระแสที่ดีขึ้นจากช่วงก่อนๆ เพราะดาวอังคารและดาวผู้ส่งเสริมให้คุณมีพลังในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์บริการหรือสื่อโฆษณาใหม่ๆ รวมถึงหมอมีทักษะการเจรจาต่อรองที่โดดเด่นในส่วนของการตลาดออนไลน์อาจมีแรงบันดาลใจในการใช้สื่อโซเชียลมากขึ้น เช่นการโพสต์คลิป วิดีโอสั้นๆที่กระตุ้นความสนใจของลูกค้าหรือเขียนคอนเทนต์ ให้น่าติดตาม ช่วงกลางเดือน อาจมีคำสั่งซื้อเข้ามามากกว่าปกติ โดยเฉพาะสินค้าในหมวดศิลปะแฟชั่น เครื่องประดับหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยว อยู่ข้องกับความงามความรู้สึกและความเข้าใจแบบลึกซึ้ง เนื่องจากชาวมีนมีความละเอียดอ่อนในการนำเสนอมุมมองที่แตกต่าง อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการบริหารจัดการค่าใช้จ่ายในธุรกิจอาจมีค่าใช้จ่ายจิปาถะเพิ่มขึ้น หรือเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกี่ยวกับการขนส่งล่าช้าหรือเสียหายทางที่ดีควรจัดระบบสต็อกสินค้า ให้เป็นระเบียบ และสื่อสารกับลูกค้าให้ชัดเจนเมื่อเจอปัญหาควรรีบแก้ไขด้วยท่าทีสุภาพและจริงใจ ซึ่งจะส่งเสริมให้ภาพลักษณ์ของแบรนด์แข็งแกร่งขึ้น สมมติว่าบอลเป็นเจ้าของร้านเครื่องประดับทำมือทางออนไลน์ เขาเป็นชาวมีนที่เชี่ยวชาญงานฝีมือ และมีรสนิยมสวยงามเดือนนี้บอลตัดสินใจออกคอลเลกชันใหม่ ที่ใช้หินมงคล และลูกปัดแก้วสีฟ้าทะเลสารกัน พร้อมกับเล่าเรื่องราวความหมายทางจิตวิญญาณในโพสต์โซเชียลมีเดียทำให้ลูกค้าหลายคนสนใจอย่างรวดเร็วในช่วงกลางเดือน ยังมีอินฟลูเอนเซอร์สายความเชื่อและเครื่องประดับเห็นว่าสินค้าของบอลมีคอนเซปต์เก๋ถูกจริตคนที่ชอบเสริมดวง จึงขอร่วมมือรีวิวสินค้าบนเพจของตัวเองยอดขายพุ่งขึ้นสามเท่าในระยะเวลาสั้นๆบอล จึงต้องสั่งวัตถุดิบเพิ่มและทำงานกันจนดึกดื่น เพื่อส่งของได้ทันใจลูกค้าแม้จะเหนื่อยแต่วงจรการขายที่คึกคักเช่นนี้สร้างแรงใจมหาศาลให้เขาได้ค้นหาไอเดียใหม่ๆต่อไป ในเมื่อดวงชะตาเดือนนี้ของชาวมีนค่อนข้างเปิดกว้างทั้งงานเงินการเรียนและธุรกิจการเสริมดวงที่ดี จึงอาจมุ่งเน้นไปที่การดูแลสุขภาพกายและใจเป็นสำคัญเช่นหาเวลานั่งสมาธิเพื่อปรับสมาธิปรับลมหายใจสร้างความนิ่งภายในวันละ สิบถึงสิบห้า นาทีบางคนอาจเลือกก่อการทำโยคะเบาๆหรือเวิร์กช็อปศิลปะบำบัดเพื่อบรรเทาความเครียดและกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ในด้านการทำบุญหรือเสริมดวงตามความเชื่อแนะนำให้ชาวมีนบริจาคหรือทำบุญเกี่ยวกับผู้ป่วยผู้ยากไร้ หรือสัตว์จรจัดตามกำลังศรัทธาเพราะจะช่วยส่งพลังบวก และเพิ่มความอ่อนโยนที่เป เห็นจุดแข็งของชาวมีนอยู่แล้ว อีกหนึ่งแนวทางคือใช้สีกับวัตถุเสริมดวงให้เหมาะสม โดยเฉพาะโทนสีฟ้าน้ำเงิน หรือม่วงอ่อน ซึ่งเป็นสีกลุ่มน้ำที่เชื่อมโยงกับพลังของชาวมีนอาจเลือกใส่เสื้อผ้าสีน้ำเงินในวันที่ต้องประชุมหรือเจรจางานสำคัญหรือเลือกเครื่องประดับที่มีหิน มูนสโตน มูนสโตน หรืออะความารีน แอโคมารีน เพื่อเสริมความโปร่งใสของจิตใจและช่วยให้การสื่อสารราบรื่น เดือนนี้นับเป็นช่วงเวลาที่ชาวมีนสามารถใช้ความสามารถทางความคิดสร้างสรรค์ และจินตนาการเปิดทางให้กับโอกาสใหม่ๆ ไม่ว่าจะด้านหน้าที่การงานการเงินผลการเรียนหรือยอดค้าขายที่อาจพุ่งสูงขึ้น ตามผลงานที่สะท้อนตัวตนแน่นอนว่าอุปสรรค และความเครียดต่างๆก็ยังมีอยู่แต่ชาวมีนควรดึงเอาความละเอียดอ่อนเข้าอกเข้าใจผู้อื่นมาใช้ในการประนีประนอม ไม่ว่าจะกับเจ้านายลูกค้าหรือเพื่อนร่วมทีมนอกจากนี้ความอ่อนไหวของชาวมีนที่บางครั้งทำให้ขี้กังวล ก็สามารถปรับสมดุล ด้วยการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน จัดสรรเวลาและให้เวลากับการดูแลจิตใจตนเองอยู่เสมอ การพักผ่อนเช่นการอ่านนิยายหรือดูภาพยนตร์โรแมนติกสักหนึ่งถึงสองชั่วโมงในแต่ละอาทิตย์สามารถช่วยเติมเต็มพลังใจได้ดีเพราะชาวมีนมีจิตใจเชื่อมโยงกับอารมณ์ศิลป์ และความฝันอยู่แล้ว นอกจากนี้หากพบว่าชีวิตยุ่งเหยิงเกินไปอาจลองจด To Do List หรือทำตารางชีวิตประจำวันสลับกับการเทคโนโลยีดีท็อกซ์ Digital Detox ลดเวลาในการใช้งานสมาร์ทโฟนก่อนนอนสัก สามสิบ นาที เพื่อให้สมองได้พักผ่อน ดวงชะตาของราศีมีนประจำเดือนนี้บ่งบอกถึงช่วงเวลาแห่งความสร้างสรรค์การมองโลก ด้วยความเข้าใจ และจิตใจเมตตาชาวมีนมีโอกาสความสำเร็จในหลากหลายด้านหากใช้ความละเอียดอ่อนและสัญชาตญาณของตนผสมผสานกับการวางแผนอย่างมีเหตุผลทั้งในการงาน ซึ่งอาจมีโปรเจกต์ใหม่ๆ เข้ามาให้รับผิดชอบในการเงินที่มีโอกาสรับรายได้เสริมหรือโชคลาภจากดินหรือข้อตกลงพิเศษการเรียนที่ได้รับแรงบันดาลใจใหม่ๆ รวมถึงยอดค้าขายธุรกิจที่เติบโตจากไอเดียทางการตลาดและการสื่อสารเชิงสร้างสรรค์ อย่างไรก็ดีอย่ามองข้ามความเหนื่อยล้าและภาระทางอารมณ์ที่อาจติดตามมาชาวมีนควรใส่ใจการพักผ่อน และดูแลตัวเอง ให้เพียงพอไม่ว่าจะเป็นร่างกาย หรือจิตใจเพราะความพิเศษของชาวมีนอยู่ตรงที่ใจที่เปิดกว้างและรับพลังจากสังคมรอบข้างได้ง่าย จึงต้องเรียนรู้ที่จะบริหารจัดการพลังด้านบวก และลบอย่างสมดุลการซื่อสัตย์ ต่อตัวเองรู้ว่าอะไรคือสิ่ง ที่ควรทำ หรือไม่ควรทำจะช่วยให้ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความมั่นคง และความสุขแท้จริง ท้ายที่สุดนี้จงเชื่อมั่นว่าเดือนนี้คือเวลาที่เหมาะสมที่ปลาสองตัว แห่งราศีมีนจะว่ายไปตามกระแสอย่างอ่อนโยนแต่ก็พร้อมกระโจนขึ้นเหนือผิวน้ำเมื่อถึงจังหวะอันควร เพื่อสัมผัสกับทัศนียภาพของโอกาสที่สวยงาม โอกาสที่จะเติบโตในทุกมิติของชีวิต และเติมเต็มความฝัน ให้เป็นความจริงได้อย่างสง่างาม